สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ลิงก์ช่องทางการติดต่อของเราใต้รายละเอียดคลิปนะครับ ปกติเวลาเราอัปโหลดวิดีโอเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องมีการใส่ชื่อคลิป แล้วก็ใส่รายละเอียดคลิปถูกไหมครับ ว่าคลิปเราเกี่ยวกับอะไร แต่ว่าเวลาเราจะใส่ช่องทางการติดต่ออ่ะซึ่งช่องทางการติดต่อเนี่ยมันก็ซ้ำๆกันถูกไหมครับ เวลาที่เราอัปโหลดคลิปอ่ะเราก็จะต้องมาคอยใส่ลิงก์ใส่ลิงก์อยู่ทุกครั้งไป หรือคุณอาจจะมีรายละเอียดอะไรที่มันซ้ำๆกันอ่ะ อาจจะเป็นที่อยู่ร้านคุณหรือช่องทางการซื้อของอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ที่ใส่ครั้งเดียว ไม่จำเป็นต้องใส่ตลอดเวลาที่เราอัปโหลดคลิปนะครับ ก็แค่ใส่รายละเอียดของคลิปนั้นก็พอ ส่วนพวกช่องทางการติดต่อ มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลย เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ โอเค ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ แล้วก็มาเลือกตรงรูปโปรไฟล์เราตรงนี้นะ แล้วก็เลือกด้านล่างครับ ตรงการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นก็เลือกตรงสถานะและฟีเจอร์ของช่องตรงนี้ครับ พอเข้ามานะครับ ให้เราไปเลือกตรงนี้ครับ ค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลด กดเข้าไป จากนั้นให้เรามาเลือกตรงแท็บข้อมูลพื้นฐานนะครับ หน้านี้แหละที่เราจะมาใส่ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ตรงคำอธิบาย ตรงคำอธิบายตรงนี้นะครับ ผมก็อาจจะมีตรงจุดปะตรงนี้นะครับ เพื่อเหมือนกับขีดเส้นใต้อะนะแล้วก็ติดต่องานวิทยากรบรรยายทำการตลาด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะใส่เข้าไปที่มันจะต้องทำซ้ำๆกันทุกวิดีโอ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของผมมีอะไรบ้าง ก็มีอีเมลนะครับ อีเมลของผมนะ แล้วก็มี Facebook Fanpage อ่าชื่ออะไร ชื่อ Beeyond Channel อ่ะแล้วก็มีลิงก์นะครับ มีลิงก์เข้าไปที่ Facebook Fanpage ลิงก์ตรงนี้มาจากไหน ก็ไป Copy มาจากหน้าเพจเรานะครับอ่าหน้าเพจเราคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์ ยู อาร์ แอล มาเลย คลิกขวา Copy แล้วก็เข้ามาที่หน้า Setting อีกทีนึง จากนั้นเราก็มาวางนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะอ่าสมมุติผมคลิกขวาตรงนี้ เอาวางปุ๊บ อ่า มันก็จะ Copy ลิงก์มาแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลบออกนะ เพราะว่าผมใส่ไปแล้ว ทีนี้มีอะไรอีก มี ไอ จี เห็นไหม ไอ จี ของผมชื่อว่า Beyond Bee นะครับ แล้วก็ Copy ลิงก์มาเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนกันนะครับ ให้เราเข้ามาที่หน้า Instagram ของเรา แล้วก็ไป Copy ด้านบนนี้เลยครับ อ่า Copy ยู อาร์ แอล มา จากนั้นก็เข้ามาที่หน้า Setting อีกทีนึง อ่า แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ TikTok ก็เหมือนกัน เราเข้ามาที่หน้า TikTok นี้นะครับ แล้วก็ Copy มาเลยด้านบน แล้วก็มาใส่ลิงก์ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นพอเราใส่เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ส่วนด้านบนตรงชื่อเนี่ย อันนี้ก็คือในส่วนของชื่อคลิปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงชื่อคลิปเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะ อย่างเช่นชื่อช่องอ่าอาจจะใส่เป็น ขีดตรงนี้นะครับ เป็นขีดตั้งตรงนะ มันจะอยู่ ตรงปุ่มขอขวดอะนะครับ แต่ว่าให้สลับเป็นภาษาอังกฤษเราก็กดชิปทีนึงแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เว้นวรรคทีนึงก็ใส่ชื่อช่องเข้าไปก็ได้นะ มันก็จะเป็น keyword ของช่องเรานะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมนะในการใส่ นะ ใครอยากใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะตั้งชื่อคลิปอะไอ้ตรงนี้มันจะโผล่เข้ามาก่อนเลย เราก็แค่พิมพ์ชื่อคลิปไปด้านหน้าของตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่ะสมมุติเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมให้มาดูด้านล่างอีกหน่อยหนึ่งละกันเนอะไหนๆก็ไหนๆละ ด้านล่างนี้นะครับก็คือระดับการแชร์นะ คุณอยากจะให้มันเป็น default ไว้ที่อะไร default ไว้ที่สาธารณะส่วนตัว หรือไม่เป็นสาธารณะก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผม ใส่เป็นสาธารณะไปเลย ทีนี้ตรงแท็กนะครับก็เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะใส่แท็กของช่องเราอะฮะที่มันจะต้องใส่ซ้ำๆกันตลอดอะ อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นช่องสอน YouTube นะครับ ผมก็จะมีคำว่า youtuber ใช่ไหมทีนี้ผมไม่ได้ใส่นานแล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมอาจจะใส่ว่ามือใหม่หัด ทำ หัดทำ YouTube ก็ได้ พอพิมพ์เข้าไปก็กด enter ทีหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นแท็กนะครับทำช่อง YouTube เริ่มต้นแล้วกัน เริ่มต้น เริ่มต้นทำช่อง YouTube แล้วกด enter อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมาใส่อีกทีอ่ะ แท็กตรงนี้นะครับ พยายามอย่าให้เกิน สิบห้า แท็กแล้วกันนะ เพราะว่าใส่เยอะก็ไม่ใช่เป็นผลดีนะครับ เดี๋ยว YouTube ก็จะหาว่าเรามีอะไรผิดปกตินะครับ ก็ใส่พอประมาณผมแนะนำว่าให้สัก สิบห้า แท็กแล้วกัน นะครับ ผมใส่เท่านี้พอก่อน จากนั้น เราก็กดบันทึกได้เลยครับ ด้านล่าง อ่ะ กดบันทึกเสร็จแล้วมันจะมันก็จะขึ้นมาด้านล่างนะครับ ว่าบันทึกการตั้งค่าแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันว่า เอ้ย มันจะขึ้นอย่างที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้ไหมนะครับ อ่ะ ลองมาอัปโหลดดูกันนะครับ ก็ไปตรงนี้เลย อัปโหลด สร้าง อัปโหลดวิดีโอ อ่ะ แล้วก็เลือกไฟล์ อ่ะ แล้วก็ค้นหาคลิปวิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดนะครับ อ่ะ สมมุติผมเอา ผมเอาคลิปนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ดูซิ อ่ะ ตรง รายละเอียดตรงนี้แหละครับ เห็นไหม มันก็ขึ้นมา Beeyond Channel นะครับ แล้วก็ด้านล่าง เห็นไหม มันก็มี สิ่งที่เราใส่ไว้นะครับ ก็คือติดงอติดต่องานวิทยากร Facebook Fanpage มีลิงก์ Facebook ไอ จี มีลิงก์ ไอ จี อ่ะ TikTok มีลิงก์ TikTok อ่ะ ก็ เป็นไปตามที่เราใส่ไว้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยผมใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ในการถ่ายทำ ผมใช้กล้อง Logitech อ่า ใช้ไมค์ Maono Notebook Lenovo คืออันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงต้องใส่ เพราะว่าสปอนเซอร์อาจจะเล็งเห็นคุณค่าผมนะฮะ อาจจะเกิดการมาจ้างผมรีวิวอะไรนู่นนี่นั่นผมก็ใส่ไว้ โอเค ทีนี้มาดูตรงแท็กบ้างดีกว่าด้านล่าง วิธีการดูแท็กนะครับ เราจะต้องเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะ แล้วก็มาเลือกตรงแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เราเลื่อนลงมาดู อ่ะตรงนี้แหละที่เราใส่ไว้นะครับ ตอนแรกมันมีแค่ youtuber อันเดียว ต่อมาผมใส่ว่ามือใหม่หัดทำ YouTube เริ่มต้นทำช่อง YouTube อ่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็กดถัดไปก็ลงคลิปวิดีโอตามปกติได้เลย ทีนี้ต่อไปเราก็ไม่ต้องมาพิมพ์เองทุกครั้งแล้วนะครับ เราก็แค่เนี่ย สมมุติว่าเราจะใส่รายละเอียดไป เราก็แค่มากด enter ตรงเนี้ย เราก็ใส่คำอธิบายไปนะครับ อันนี้เป็นอะไรรถยางแตกอะไรก็ว่าไปเนี่ยอะไรเราก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่เสมอนะครับ ทุกครั้งที่เราอัพโหลดวิดีโอคลิป อีกหน่อยถ้าเราอยากแก้ไขก็แก้ไขได้ตลอดนะครับ โอเคครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากนะ เราจะได้ไม่ต้องคอยมาใส่ทุกครั้งนะครับ มันลำบากมากเลย แล้วก็มันจะเป็นช่องทางการติดต่อเราที่สามารถลิงก์ไปที่โซเชียลมีเดียอื่นได้ ก็สามารถเพิ่มผู้ติดตามได้นะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง TikTok ด้วยนะครับ ชื่อ Beeyond Channel เหมือนกันเนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ